สวัสดีครับนักเรียนครับ มาใน ตอนที่3คือเรื่องเลขยกกำลังนะครับ ในเรื่องของสมบัติของรากที่ n ในคณิตศาสตร์พื้นฐานนะครับนักเรียนครับ สมบัติของรากที่ n เนี่ยครูเกริ่นไปคร่าวๆแล้วแหละนะครับ ในบางตอนบางช่วงบางตอนในช่วงแรกๆนะครับ เดี๋ยวจะมาไล่สมบัติเอาที่สำคัญอยู่ประมาณ 4 ข้อนะครับนักเรียนครับ ข้อแรกเลยเนี่ย รากที่ n ของ a นะครับยกกำลัง n นะครับข้อสังเกตง่ายๆเลยตรงนี้นะครับ จำนวนของราก กับเลขชี้กำลังนะครับจะมีค่าเท่ากันแล้วที่สำคัญ a ก็จะเป็นจำนวนจริงด้วยนะครับซึ่งเราก็จะมีอยู่ในเอกสารประกอบนะครับแต่ถ้านักเรียนที่ยังไม่ได้ก็ดูประกอบตรงนี้นะครับ คุณจะยกตัวอย่างให้ดูเนี่ยอย่างเช่นข้อแรก สมบัติแรก เช่นมันจะเป็น รูท3รูท3นี่เป็นรากที่2ใช่ไหมล่ะแต่เราอ่านแบบติดปากว่าเป็นรูท3เนาะ เป็นรากที่2ถ้ามันยกกำลัง2นักเรียนครับจะคำตอบจะออกมาเป็นอะไรครับ ออกมาเป็น3นะครับ หน้าตาคล้ายกันไหม นะฮะ ตัวแฝงจริงๆแล้วตรงนี้มันคือเลข2ใช่ไหมฮะตรงกันไหมครับ นี่ นะฮะตรงกันนะฮะ ตรงนี้ นี่ต่อไปยกตัวอย่างเช่นถ้าข้างในติดลบบ้างล่ะ รากที่5ของลบ4ทั้งหมดยกกำลัง5คำตอบก็ออกมาเป็นลบ4ง่ายๆสมบัติตัวนี้นะครับสังเกตว่า รากที่ n กับเลขชี้กำลังเท่ากันหรือไม่ทีนี้มาข้อที่2ครับ ข้อที่2มันต้องแยกพิจารณาอย่างเงี้ย ถ้า หน้าตาไม่เหมือนกันนะ ไอ้นี้ ตัวยกกำลังดันไปอยู่ข้างในแล้วนะอยู่ในราก นะครับ ตัวยกกำลังไปอยู่ในรากไม่ใช่อยู่นอกรากเหมือนข้อที่1นะอยู่ข้างในนะ ทีนี้พออยู่ข้างใน มันก็จะพิจารณาแตกต่างกันอีก ข้อแรกถ้า a มากกว่า0คำตอบออกมาเป็น a เลยฮะ คำตอบเป็น a เลยไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ช่างเช่น คือถ้าข้างในมันมากกว่า0เช่นรูท3ยกกำลัง2ไอ้นี่ออกมาเป็นอะไรเช็คครับเลข3เลข3มากกว่า0ใช่ไหม ฉะนั้นก็ออกมาเป็น3หรือ รากที่5ของ8ยกกำลัง5มันก็เท่ากับ8อันนี้คือตัวอย่างของ point แรก นะครับนี่คือตัวอย่างของ point แรกอันที่2อันที่2ถ้า a น้อยกว่า0ล่ะ a น้อยกว่า0มี2ตัวนะฮะนี่มี2อัน ไฮไลท์อยู่ตรงไหนถ้า รากมันเป็นจำนวนคี่บวก นะครับ ถ้ารากเป็นจำนวนคี่บวกจะออกมาเป็นนี้ ถ้ารากเป็นจำนวนคี่บวกนะครับ มันก็จะตอบมาเป็น n เลย นะฮะ เช่น อะไรดีอ่ะ เช่น รากที่3รากที่3ของ ลบ3ยกกำลัง3นะครับ ลบ3ยกกำลัง3มันก็จะออกมาเป็นอะไรครับ ที่จริงอ่ะลบ3ลบ3คูณลบ3คูณลบ3มันเป็นลบ27ใช่ไหมฮะถ้าเราเคยทำในเรื่องที่แล้วถ้าข้างในติดรากเราถอดรากไปมันจะเป็นลบนะครับอันนี้ก็จะออกมาเป็น ลบ3เลยนะครับเนี่ยอย่างข้อนี้นะ ข้อนี้ก็จะออกมาเป็นลบ3เลย นะครับ แต่ถ้าในกรณีที่มันเป็นเลขคู่นะครับในกรณีที่มันเป็นเลขคู่ รากที่6ของ ลบ2ยกกำลัง6อย่างเงี้ยนะครับ ตัวเลขชี้กำลังตรงนี้มันเป็นเลขคู่เนี่ยนะครับ เลขรากมันเป็นเลขคู่ n เป็นเลขคู่ฉะนั้นผลลัพธ์ที่ออกมานะครับ ผลลัพธ์ที่ออกมาก็จะต้องตอบอีกแบบหนึ่งก็คือในลักษณะที่มันเป็นใส่ค่าสมบูรณ์ ของลบ2อย่างนี้นะครับใส่ค่าสมบูรณ์ของลบ2อย่างนี้ ปึ๊บได้ตัวนี้มา โอเคนี่คือสมบัติข้อที่2ข้อที่3ข้อที่4เนี่ยดูดีๆนะครับแล้วก็จำเอาไว้เพราะว่ามันจะต้องไปใช้ในเรื่องต่อไปอีกในเรื่องของการบวก นะครับการบวกและการคูณ มาดูข้อนี้นะฮะ ยกตัวอย่างเช่นรากที่2ของ32นะฮะรากที่2ของ32เราจริงๆแล้ว อะไรคูณกันได้32บ้าง16คูณกับ2ไง เราสามารถแยกออกมาเป็นรากที่2ของ16คูณกับรากที่2ของ2ได้ นะครับ รูท16ได้เป็น4ใช่ไหม4คูณรูท2เนี่ยได้คำตอบและผลลัพธ์ฉะนั้นถ้า เลขรากเท่ากันเราก็สามารถแยกได้นะครับ หรืออย่างเช่นในกรณีที่ข้อ4สมบัติข้อที่4รากที่3ของ5ส่วนด้วย27นะครับเราก็แยกรากได้เป็นรากที่3ของ5หารด้วยรากที่3ของ27นะครับ ตัวไหนทำให้เป็นรูปอย่างง่ายได้ก็ทำตัวไหนทำไม่ได้ก็ติดไว้รากที่3ของ5ทำไม่ได้ครับ ออกมาเป็นจำนวนเต็มไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เลยค้างไว้อย่างนี้27อะไรคูณกัน3ครั้งได้27ก็3นั่นเองนะครับอันนี้คือสมบัติ4ข้อนี้ในคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปกันต่อตรงตัวอย่างนิดหนึ่ง สัก10ข้อสัก8ข้อแล้วเดี๋ยวจะมีการบ้านในชั่วโมงนี้นะครับ อาทิตย์หนึ่ง อาทิตย์สำหรับการปิดช่วง วันอาทิตย์นี้นะครับพื้นฐานเราเรียน2ชั่วโมงนั้นก็งาน2ชิ้นนะครับงาน2ชิ้นตาม2ชั่วโมง นะครับเดี๋ยวงานต่อไปก็จะเป็นในเรื่องของการบวกการคูณ รากนะครับครูก็เอาสักประมาณเวทเอาให้มันได้อยู่ในช่วงประมาณงานชั่วโมงหนึ่งนะครับ เนาะ ต่อไปฮะดูตัวอย่างนะลูกดูตัวอย่างนะครับ ใช้สมบัติอะไรนี่ถ้าเลขชี้กำลังอยู่ข้างนอกงี้ เลขชี้กำลังอยู่ข้างนอกงี้เราก็ต้องเช็คว่าเฮ้ย นี่รากมันเท่ากันไหมเท่ากันดิแต่พอไอ้รากที่2เขาไม่ค่อยเขียนกันไง รากที่2เขาไม่ค่อยเขียนกันฉะนั้นเราก็ต้องรู้ โดยส่วนตัวเลยว่ามันเฮ้ยมันเป็นรากที่2นะครับอันนี้ก็ตอบ4ครับ ตรงนี้ก็ตอบ4เลยใช้สมบัติข้อที่1นะครับ ข้อที่2ข้อที่2ตอบอะไรเนี่ยข้อที่2ตอบ15ครับ เหตุผลฮะ นี่ไงเลข3เลข3ตรงนี้ใช่ไหมครับ ข้อที่3ตอบลบ125ใช่ไหมเหตุผลว่าตรงนี้นะครับ ข้อที่4ตอบ2546ต่อไปข้อที่5ข้อที่5เราก็มาดูกันอ้าว รากที่3ของ27เราก็ต้องทำเป็นให้อยู่หน้าตาอย่างนี้เท่ากับ27มันคือ3ยกกำลัง3ใช่ไหมเฮ้ยมันเหมือนสมบัติข้อที่2เลย สมบัติข้อที่2เราก็ต้องเช็คตัวจำนวนจริงว่าไอ้เลข3ตัวเนี้ยมันเป็นโอ้มันเป็นเลข3หมดเลยเลข3ตัวที่เป็นไอ้ตัว a อะครับ ที่บอกว่า ย้อนกลับไปดูหน่อยนะ นี่ข้อ2ดูตรงสีเขียวนะครับ ตอนนี้ a เรามากกว่า0ใช่ไหมคำตอบตอบ a เลยฉะนั้นหมายความว่า ข้อนี้ เราตอบอะไรครับ เราก็ต้องตอบเป็น คำตอบก็จะเป็น3ทันทีนะครับสำหรับข้อนี้หรือแม้กระทั่งตรงนี้ฮะ ถ้าเป็นเลขคู่ เป็นคู่บวกครับตรงนี้ จำได้ไหม ถ้าเป็นคู่บวกแล้วรากอยู่ข้างในอันนี้เขียนไม่ค่อยดีเท่าไหร่รากอยู่ข้างในแบบนี้เลขชี้กำลังอยู่ข้างในรากก็จะกลายเป็นค่าสมบูรณ์ของโอ้ นี่มีผู้ช่วยสอน ก็ ก็จะกลายเป็นค่าสัมบูรณ์ของลบ3หรือก็ตอบเป็น 3 นั่นเองนะครับ ข้อ7มาเช็คฮะ ก็จะเห็นว่ารากที่ 4 เหมือนกันใช่ไหม เนี่ยครับรากที่ 4 รากที่ 4 เดี๋ยวนะนี่ ไอ้นี่ตัวป่วนชอบป่วนเวลาทำคลิปสอน ก็ไปอย่างนี้แหละ อยู่ไปอยู่ตรงไหนก็อยู่ไป ก็ <laughs> จับมาคูณกันเลยครับ จับรวบเลยก็เป็น8คูณ2ข้างในราก ก็จะเป็นรากที่ 4 ของ 16 นะครับ รากที่ 4 ของ 16 เอ๊ะอะไรคูณกัน 4 ครั้งได้ 16 มีไหม น่าจะมีนะ ครับ รากที่ 4 ของ 2 ยกกำลัง 4อ๋อไปใช้สมบัติข้อที่ 1 ได้อีกอ่ะ นะครับ ใช้สมบัติข้อที่2สินะครับคำตอบออกเป็น 2 ครับข้อนี้ หรือแม้กระทั่งข้อที่9เอาข้อที่ 8 ครับ รากที่ 3 ของ 9 กับรากที่ 3 ของ 2 สามารถรวบได้เป็นรากที่ 3 ของ 9 ส่วน 2 นะครับ ผลลัพธ์ก็ทำต่อไม่ได้ก็หยุดประมาณนี้นะครับ อันนี้คือ ตัวอย่าง ง่ายๆคร่าวๆนะครับ สำหรับในเรื่องของสมบัติรากที่ n ตัวนี้ นะฮะ ส่วนงานนะครับ บางห้องครูได้แจกชีตไปแล้วมีโอกาสได้เจอส่วนบางห้องครูพลาดไม่ได้ไป เอาเอกสารไปให้นะครับดังนั้นก็ห้องไหนที่ไม่มีนะครับ ก็ดูท้ายคลิปนี้หรือพอสไว้แล้ว หรือเดี๋ยวครูจะส่งตัวนี้เข้าไปใน Classroom เหมือนกันนะครับทั้ง2หน้านี้เลย นะครับก็ขอให้โชคดี ในการทำงานส่งมีคะแนนนะครับแล้วก็โชคดีในเรื่องของสุขภาพด้วยนะครับทุกคนครับ